สวัสดีนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม One Punch Man นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาพูดในเรื่องของการสุ่มตั๋วกันนะครับ ว่าถ้าเราสุ่มออกไปกี่ใบแล้วเราควรหยุดหรือว่าถ้าเราสุ่มไปกี่ใบแล้วเราควรสุ่มต่อจนครบ180นะครับ ฟังดูคอนเทนต์นี้อาจจะไม่มีสาระอะไรแต่จริงๆมันมีนะครับ ถ้าเราเป็นสายฟรีครับเดี๋ยวพี่จะได้บายฟังกันครับ อย่างของพี่เนี่ยตอนที่พี่สุ่มโกเกสึไปถ้าใครได้ดูก็จะ เห็นนะครับว่า พี่สุ่มไปแค่100 ครั้งนะครับ แล้วพี่ก็หยุดบางคนก็มาถามพี่ว่าพี่ทำไมไม่สุ่มต่อไปเลย เนี่ยจะได้เอา เศษ40แล้วไปอัพให้ได้ เพื่อจะเอาเนี่ยครับเดี๋ยวนะ ทุกคนอยู่ไหนเนี่ยเพื่อเอารูปร่างถาวรพี่เลยบอก เฮ้ยมันไม่จำเป็นขนาดนั้น ถ้าเองจะเอารูปร่างถาวรมันมีวิธีเอาเดี๋ยวพี่จะสอนให้ถามทำยังไงบ้าง เราหาเศษได้หลายช่องทางนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับว่าครบ แต่เราอาจจะต้องใช้บางส่วนช่วยนิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเราจะหาเศษ เพื่อไปอัพให้ได้3ดาวยังไงบ้าง อันดับแรกเห็นไหมครับ มันจะมี เอาตัวละครไปฝึกฝนนะครับ ได้มา3เศษ แล้วเอาไปผ่านด่านจนถึงด่าน10ได้อีก3เศษนะครับ เป็น6เศษนะครับ ไอ้ส่วนการผ่านด่านฝึกฝนตัวละครด่านที่10ผ่านยังไงพี่ทำคลิปสอนผ่านมาแล้วนะครับ ถ้าใครไม่รู้เนี่ยหรือผ่านไม่ได้เดี๋ยวพี่แปะลิงก์มาให้ที่ล่างคอมเมนต์นะครับ จะได้ทำผ่านกันได้เนาะบางคนอาจจะยังไม่ได้ดูคลิปเนาะวิธีผ่าน ด่านฝึกฝนตัวละครด่านที่10เนี่ยซึ่งวิธีนั้นนะสามารถใช้ได้กับ ฝึกฝนตัวละครทุกครั้งนะครับ ที่มีตัวในตู้ตั๋วดำมาให้เราผ่านนะครับ สามารถใช้วิธีเดียวกันได้หมดเลย และพี่วิธีที่พี่ทำเป็นวิธีที่ทำใช้ตัวละครสายฟรีด้วยนะครับ ไม่ได้ใช้ตัวละครที่แบบเฉพาะที่แบบน้องพวกน้องไม่มีกันก็คือใช้ SR เป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ที่พี่ลงไปมันก็จะมีตัวพิเศษบ้าง เพราะว่าพี่มีแต่ว่าน้องไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ถ้าไม่มี สามารถใช้ตัวอื่นทดแทนได้นะครับ โอเคครับ เราไปอันนี้เราได้มา6เศษแล้วใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมครับว่าการเราจะอัพเป็นตัว3ดาวเนี่ย
俺を外からここに来たんだ。
ให้มาดูก่อนนะครับ เอายกตัวอย่างให้เข้าใจกันเนาะ
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
เดี๋ยวตัว 3ดาวพี่มีตัวไหนบ้าง ตัวนี้ก็ได้ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราจะอัพ ให้ได้เป็น3ดาวเนี่ยน้องสังเกตนะครับ มันต้องใช้ถึง5เศษเลยนะครับ ถูกไหมครับ แต่ว่าอย่าลืมว่ามันต้องอัพ5ครั้งทั้งหมดคือใช้25เศษนะครับ เมื่อกี้เราได้เศษจากตัวนู้นมาเท่าไหร่แล้วนะครับ เห็นว่าได้มาทั้งหมด6เศษถูกไหมครับมาช่วยกันนับนะครับ คณิตคิดเลขไวกันแล้วครับตอนนี้ เห็นไหมครับ ได้มาจากตรงเนี้ย ถ้าเราทำผ่านทั้ง2อันเราจะได้6เศษนะครับ แล้วถามพี่จะไปหาจากไหนอีกเพื่อให้ได้ครบ25เศษนะครับ เราเข้ามาดูตรงนี้เลยครับ ถ้าเรา สุ่มตั้งแต่วันแรกๆนะครับ ให้เราเอาตัวละคร ตัวตู้ตั๋วดำนะครับ มาลงฝึกใช่ไหมครับ พี่ลงฝึกทุกวันนะครับ แต่คราวนี้ จำนวนของคนที่ได้จะไม่แน่นอนขึ้นกับว่าตอนที่น้องลงวันแรกอ่ะ พี่ต้องถามก่อนว่าถ้าน้องได้เศษ1ชิ้น แต่อย่าลืมครับวันในการสุ่มมันมีทั้งหมด7วันนะครับก่อนจะหมดวันนะครับ เราถามว่าเราลงได้7ครั้งนะครับวันมันจะสลับกันนะครับฟังให้ดีนะครับ บางคนมีรู้สึกทำคลิปสอนเป็นการสอนที่ผิดมากๆเลยคือ1สอนให้คนดูว่า ให้ลง3ครั้งลงเพิ่มอีกครั้งจะได้เศษเพิ่มไม่ใช่ครับจริงๆหลักการให้อ่ะมันจะเป็น2วันได้3เศษนะครับฟังให้ดีนะครับ2วันได้3เศษไม่ต้องไปฝึกเพิ่มนะครับเปลืองตักเปลืองเพชรโดยใช้เหตุครับอันนี้พี่เห็นคนหลายคนทำผิดมากเลย โอเคครับเราลงสมมุติถ้าวันแรกเราได้เศษ2เศษก็ถือว่าคนนั้นโชคดีไปนะครับก็คือรวมทั้งหมดอ่ะ7วันน้องจะได้เศษกี่เศษรู้ไหมครับพี่จะนับให้ละกัน2 1 2 1 2 1แล้วก็2เป็น11เศษนะครับบวกกับที่มีอีก6เศษนะครับเป็น17เศษนะครับ ซึ่งขาดอีก8ใช่ไหมครับ8เราหาจากไหนครับเราใช้ตัวนี้ช่วยได้ครับ ตอนพี่ทำพี่ก็ใช้วิธีนี้นะครับนี่ไงครับกล่องสุ่มสากลครับเราก็แค่เปลี่ยนมันซะ แล้วก็เอาไป แลกเป็นเศษของตัวดำนะครับซึ่งจริงๆพี่บอกเลยครับกล่องสุ่มสากล SSR เนี่ย ถ้าน้องจะเลือกแปลงเศษอย่าไปแปลงกับตัวส้มนะครับเพราะตัวส้มมันหาช่องทางหาได้เยอะ ควรจะไปใช้กับตัวดำดีกว่าครับเพราะว่าตัวดำเนี่ย มันช่องทางหามันมีได้จากการสุ่มกับเวลากิจกรรมมาเท่านั้นนะครับ จากการสุ่มตั๋วดำเท่านั้นหรือกิจกรรมมาที่ว่าแถมเศษนะครับซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวละครตัวนั้นมานะครับซึ่ง มันได้น้อยครับ ซึ่งเนี่ยถามถ้าสมมุติเราจะแปลงใช่ไหมครับให้ดูตัวอย่างนะครับแต่พี่ไม่ได้แปลงนะพี่เก็บเรื่อยๆเห็นไหมครับให้เรามาเนี่ยครับตรงคลิกตรงเนี้ยครับชิ้นส่วนสากล เราก็จะสามารถแปลงเขาได้เลือกเอาเลยเอาเท่าไหร่อันนี้บางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะพี่ก็สอนก่อนเนาะ แต่เนี้ยพี่ยังไม่แปลงครับพี่เก็บเรื่อยๆพี่ก็คือเอาไว้ลงฝึกฝนเรื่อยๆเพราะบางคนเนี่ย พี่ได้เจอคนบางคนพูด สุ่มไปเลย180เอา เศษมาอัพเป็น3ดาวเพื่อจะเอารูปร่างถาวรบอกมันไม่ต้องเปลืองขนาดนั้นก็ได้ครับ เรทการสุ่มเดี๋ยวพี่จะบอกให้ละกันสำหรับคนที่เป็นสายฟรีเนาะแล้วไม่รู้ว่าจะสุ่มกี่ใบออกแล้วเราควรสุ่มต่อหรือว่าเราควรหยุด สำหรับ mindset ของพี่พี่จะบอกว่าถ้าสุ่มได้ก่อน100ใบ น้องควรจะหยุดนะครับ แล้วเก็บไปไว้ตัวอื่นทำไมพี่พูดอย่างนั้นเพราะหนึ่ง หลายช่องยูทูบเบอร์ดังๆมักจะแบบกูสุ่มเลย180ใบแต่ถามน้องอย่าลืมครับนั่นเขาเติมได้ครับแต่เราอาศัยฟรีนะครับ อย่าลืมว่าเราได้เดือนหนึ่ง15วันได้แค่36ใบเท่านั้นนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเดือนหนึ่งอ่ะ น้องจะได้แค่72ใบน้องลองคิดดูนะครับพี่สุ่มไป100เดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับในกิจกรรม พี่สุ่มไปทั้งหมด100นะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้เดี๋ยวตอบแทนกันเวลา น้องจะสังเกตนะครับพี่มี การที่พี่จะสุ่มพี่ต้องมี180ใบถูกไหมครับพี่เหลือ80ใบถามว่า72ใบคือประหยัดไป1เดือนใช่ไหมครับ ถ้าพี่ไปสุ่ม ผลลัพธ์เป็นไงครับพี่จะไม่เหลือการ์ด180ใบเลยครับถ้าพี่จะเริ่มเก็บตัวดำใหม่อีกทีพี่ต้องเก็บกี่เดือนครับ นับไปครับ36คูณ5คือ180ครับก็คือน้องต้องเก็บทั้งหมด2เดือนครึ่ง ซึ่งน้องอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ ตัวตั๋วดำเก่งๆมันมาไล่ๆกันเลยนะครับถ้าน้องไปเปิดดูไทม์ไลน์ของการมาของตัวตู้ตั๋วดำเนี่ย ถ้าน้องไม่วางแผนดีๆน้องจะตั๋วไม่พอสุ่มนะครับ นี่ถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมพี่สุ่มแค่100ถ้าออกก่อน100พี่จะหยุดนี่แหละครับเพราะว่าพี่จะได้เก็บตั๋วดำเนี่ย ทุ่นไปได้เป็นเดือนเลยนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับตอนนี้พี่มีเท่านี้ ถามว่าถ้าน้องใช้หมดเนี่ย สมมุติถ้าเป็นตัวดีๆมาตาหน้าก็คือน้องหักออกไปอีก72ใบเอ้ย80ใบถูกไหมครับ พี่จะเหลือแค่136นะครับ136แล้วถ้าเกิดตัวหน้าเป็นตัวดีมาแล้วพี่มีแค่136ใบต่อให้พี่ซื้อเพิ่มไปมันก็ไม่พอถูกไหมครับ มันต้องคำนวณดีๆนะครับวางแผนดีๆไม่ใช่ว่าไปดูตามช่องยูทูบเบอร์สายเติมนะครับพี่บอกเลยครับแตกนะครับ สายฟรีอย่างเราแตกทันที อันนี้ฟังให้เข้าใจก่อนเนอะ เราต้องวางแผนดีๆครับเพราะว่า ถ้าเราได้ตัวช้าเราก็เอามาปั้นได้ช้านะครับ บางคนจะบอกเอ้ยพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บ180คาบแต่น้องอย่าลืมนะครับคนที่เขาได้ก่อนเขาสามารถเอาไปลงฝึกขั้นพิเศษ เพื่อเพิ่มเศษได้นะครับแต่น้องคือถ้าจะเพิ่มก็ต้องคือไปเอากล่องสากลมาแลกถูกไหมครับ ซึ่งคนที่ได้ก่อนจะได้เปรียบนะครับ เวลาลงฝึกก็เหมือนกันพี่จะแนะนำลงฝึกบางทีก็เจอความผิดพลาดจากหลายคน คือจะเรียกเอาตัว SR เอาตัว SR ไปลง จริงไม่ควรนะครับเพราะตัว SR ถ้าน้องรู้กันอยู่ว่าสุ่มตั๋วยังไงน้องสุ่ม10สีส้มเนี่ยมันต้องได้ SR อยู่แล้ว มันไม่เหมาะที่จะเอาไปลงนะหรือว่าแม้กระทั่งการเลือก ฝึกฝนนี่ครับ ตัวฝึกฝนพิเศษนะครับเอาพอดีมันพี่ลงไปแล้วเนาะมันคงให้ดูไม่ได้จริงๆปกติถ้าเข้าหน้าจอมันจะมีให้เลือก คือมันจะมีตัวที่เลือกเนี่ยอันนี้พอดีของพี่มันไม่จริงๆวันนี้มันเป็นเกริวแต่ตัวพี่ไม่มีเกริวพี่ก็เลยต้องเลือกเอาตัว SR แต่ถ้าปกติอะ ตัวที่พี่เลือกสู้นะครับพี่จะเลือกสู้กับตัว SSR ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราจะได้เศษมันมาด้วย แล้วตัวที่ลงก็ควรจะเป็นตัวที่มี value มากคือเป็น SR แต่ถ้าเรามีตัวตัวดำแนะนำให้เอาตัวตัวดำลงครับเพราะว่า SR มันหาง่ายกว่าตัวตัวดำนะครับตัวตัวดำมันจะหายากกว่านะครับ นะครับแล้วพี่ดู ให้พี่ดูนะครับแล้วพอพี่ทำอย่างที่บอกปุ๊บพี่เอาเศษไปรวมถูกไหมพี่ใช้เศษอีกไม่กี่ชิ้นเนี่ย พี่ก็สามารถ มารับตัวรูปร่างถาวรได้แล้วนะครับซึ่งจะเห็นนะครับมันที่ใช้อยู่นี่ไม่ใช่ ตัวชั่วคราวนะครับมันเป็นถาวรไปเรียบร้อยแล้วเนอะเห็นไหมครับโกเกสึถาวรนะครับ ถ้าน้องจะเอาแค่ รูปร่างถาวรอย่างที่พี่บอกถ้าน้องได้ก่อน100ใบทำตามขั้นตอนพี่ครับแล้วน้องจะไม่เปลืองแล้วน้องจะมี ตั๋วเหลือไว้พอสุ่มตัวหน้า ได้ในกรณีฉุกเฉินนะครับแต่ถ้าน้องสุ่มหมด180พี่กล้าพูดเลยครับโอกาสที่น้องจะได้ ตัวตั๋วดำมา2ตัวในการสุ่ม180มันยากมากส่วนใหญ่ตัวรอบเดียวน้องไปดูได้ถ้าน้องอยากได้2ครั้ง ส่วนใหญ่น้องจะต้องสุ่มมากกว่า180นะครับ ถ้าน้องดวงดีจริงๆเท่านั้นนะครับซึ่งพี่บอกเลยมันน้อยมากโอกาสที่น้องจะสุ่ม180แล้วได้ ตัวดำ2ตัวบวกการันตีอีก1ตัวมันเป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย มันยากครับ นี่พี่กล้าบอกเลยนะพอดีวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายด้วยไงถ้าพี่ไม่ทำคลิปเนี้ยน้องก็จะอธิบายกันไม่เข้าใจอะเนาะ ว่าจะเอารูปร่างถาวรด้วยวิธีอะไรนี่ก็คือวิธีการเอารูปร่างถาวรของพี่นะครับซึ่งพี่มองว่าเสียเศษชิ้นส่วนไปสากลไป 8-9 ชิ้น มันเปลืองไหมไม่เปลืองหรอกครับ ในการที่เราจะประหยัด ตั๋วดำ ประหยัดเวลาในการดองตั๋วดำไปถึง1เดือนเนี่ยครับ มันมีประโยชน์กว่านะครับเพราะเราสามารถลดระยะเวลาในการเก็บตั๋วใหม่เนี่ยใช้เวลาแค่เดือนครึ่งซึ่งบางทีตัวดีๆสำคัญมาเราก็จะสามารถสุ่มเข้าไปได้ก่อนนะครับในขณะที่คนอ่ะใช้แบบไม่มีการวางแผนคือล่อสุ่ม180ทั้งที่ตัวเองออกตั้งแต่100ใบแรกหรือออกก่อนหน้านี้ แต่ยังสุ่มต่อพี่บอกเลยครับคนคนนี้ จะพลาดหลายอย่างนะครับคือ1จะไม่ทันตัวตั๋วนะครับตัวดำที่เราต้องการนะครับอย่างพี่เนี่ยตอนนี้ที่พี่วางแผนไว้คือ พี่ต้องการเกโล ยุงทัด คือถ้าพี่เกลือสุดๆจริงๆยังไงพี่ก็ทันครบทุกตัวนะครับแต่พี่อาจจะต้องยอมกาโร่ return พี่ก็ต้องข้ามไปถ้าเกิดพี่ดวงเกลือแต่ถ้าพี่ดวงดีพี่ก็อาจจะได้สุ่มกาโร่นะครับจริงๆพี่ว่ากาโร่มันก็มีประโยชน์นะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้มันเป็นวันสุดท้ายแล้วเห็นไหมครับมันเหลืออีก3ชั่วโมงก่อนจะปิดถ้าพี่ไม่ทำคลิปนี้มันก็เหมือนกับว่าน้องอธิบายอาจจะไม่เข้าใจกันนะเนาะ หลายๆคนที่อยากได้รูปร่างถาวรก็คงรู้วิธีหาแล้วนะครับที่พี่อธิบายบอกเราอาจจะเปลืองเศษนิดนึงแต่ว่าเราประหยัดตั๋วไปถึง70กว่าใบในกรณีที่ว่าเราออกก่อน100ใบนะครับ ซึ่งพี่คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่บางทีไปดูยูทูบเบอร์บางคนแล้วไปทำตามซึ่งพี่มองว่ามันผิดนะ ถ้าเราเป็นสายฟรีเราจะเปลืองตั๋วมากแล้วเราตั๋วเราจะไม่พออย่าลืมนะครับสายฟรีอย่างเรา ซื้อตั๋วได้แค่ รอบ15วันเนี่ยก็คือได้แค่36ใบมันต่างกับคนที่เขาเป็นสายเติมนะครับเขาสามารถเติมเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้น นั้นถ้าเราเป็นสายฟรีจริงๆเราควรจะวางแผนให้ดีนะครับ ซึ่งพี่มองว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับ สายฟรีหลายๆคนที่ยังไม่รู้ว่าควรจะสุ่มกี่ใบดีออกกี่ใบแล้วถึงจะพอหรือออกกี่ใบแล้วควรจะสุ่มต่อถ้ามากกว่า100ใบเนี่ย พี่แนะนำว่าสุ่มก็ได้แต่ถ้าแบบบางทีตัวที่น้องรออ่ะ มันอยู่ใกล้มากเงี้ย พี่ก็อาจจะบอกว่าก็สามารถ ล่นได้ไปถึงประมาณ ไม่เกิน130นะครับ แต่จริงๆถ้าถึง130จริงๆถ้าเป็นส่วนใหญ่พี่ก็จะสุ่มนะแต่ในกรณีพี่หมายถึงว่ากรณีฉุกเฉินจริงๆว่าตั๋วมันไม่พอที่จะสุ่มตัวถัดไปแล้วมันต้องใช้อีกหนึ่งอาทิตย์ในการเก็บอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่15วันในการเก็บเงี้ย เราควรที่จะไม่สุ่มนะครับ แล้วเรามาใช้วิธีนี้ในการหาเศษเพื่อปลดล็อก3ดาวเอารูปร่างถาวรดีกว่า มันจะทำให้เรามีตั๋วพอที่จะสุ่มตัวถัดไปนะครับ ที่มองว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่ยังไม่รู้ว่าควรจะสุ่มกี่ใบดีออกกี่ใบก่อนแล้วถึงจะหยุดหรือออกไปเลยกี่ใบแล้วเราควรจะสุ่มต่อไปเลย ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับพี่ก็เข้ามาดูเสมอครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่แบบอยากให้พี่ทำเกมอะไรใหม่ๆเนี่ย พอดีช่วงนี้พี่ก็ เบรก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 เหมือนกันไม่ ทำ One Punch Man อย่างเดียวก็เหนื่อยแล้วครับ <laughs> แต่ถ้ามีเวลาพี่ก็ทำนะ อะไรอย่างนี้ก็พูดไว้เฉยๆซึ่งวันนี้คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็จะตัดจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ